อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมเสริมการเรียนรู้สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องพยัญชนะไทยกันค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักพยัญชนะไทยว่ามีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด 44 ตัวค่ะ เยอะใช่ไหมคะเด็กๆ คงจำกันไม่หมดแน่ๆ เลย แต่วันนี้เราจะมารู้จักพยัญชนะไทยตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 10 กันก่อนนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลย
กอเอ๋ยกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่
ขอไข่อยู่ในเล้า
ขอไข่อยู่ในเล้า
ขอขวดของเรา
ขอขวดของเรา
คอควายเข้านา
คอควายเข้านา
คอคนขึงขัง
คอคนขึงขัง
คอระฆังข้างฝา
คอระฆังข้างฝา
งองูใจกล้า
งองูใจกล้า
จอจานใช้ดี
จอจานใช้ดี
ชอฉิ่งตีดัง
ชอฉิ่งตีดัง
ชอช้างวิ่งหนี
ชอช้างวิ่งหนี
จบไปแล้วนะคะสำหรับพยัญชนะไทยวันนี้เราได้รู้จัก 10 ตัวแรกก่อน นั่นก็คือ เด็กๆ อ่านตามครูนะคะ กอไก่ ขอไข่ คอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง และก็ชอช้างค่ะ เด็กๆ ก็หมั่นทบทวนกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้พยัญชนะไทยตัวต่อไปว่าจะเป็นพยัญชนะอะไร สำหรับวันนี้ วัสสลามค่ะ บ๊ายบาย